นะฮะไปตรวจสอบกันนะครับนะฮะกับท่านนายแพทย์โสภณ เอี่ยมศิริถาวรนะครับท่านรองอธิบดีกรมควบคุมโรคนะครับตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับสวัสดีครับอาจารย์หมอครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ คุณจามร คุณนิรชา แล้วก็ท่านผู้ชมครับ
ครับสวัสดีครับท่านฮะวันนี้มามาในฐานะตัวแทนของกระทรวงสาธารณสุขด้วยก็อาจจะถามถึงภาพรวมเกี่ยวกับเรื่องของวัคซีนทั้งหมดเลยเนี่ยนะฮะท่านท่านรองฮะเอ่ออันดับแรกเลยความคืบหน้าก่อนครับท่านรองครับจำนวนวัคซีนตอนนี้นะฮะเราฉีดไปแล้วให้กับพี่น้องประชาชนเท่าไหร่แล้วแผนการตอนนี้เนี่ยนะฮะเดิมที่วางไว้ตอนนี้อยากให้ท่านเล่าให้ฟังหน่อยฮะว่าเดือนนี้เดือนหน้าเดือนถัดไปแผนการฉีดวัคซีนจะเป็นอย่างไรบ้างด้วยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับสำหรับเรื่องของวัคซีนโควิด สิบเก้า นะครับ เราฉีดครั้งแรกในประเทศไทยเนี่ยตั้งแต่ปลายเดือนกุมภาพันธ์นะครับตอนนั้นก็ยังมีวัคซีนน้อย
ครับ
แต่ถ้ามาฉีดมากจริงๆก็คือตั้งแต่วันที่
อืม
เจ็ด มิถุนายนนะครับเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ย
ครับ
เอ่อ เอาเฉพาะ เจ็ด มิถุนายนถึงขณะนี้นะครับ ก็ฉีดไปประมาณ สิบ ล้านโดสครับ
โอ้โฮ
ครับผม
รวม รวมกับครับแต่ถ้ารวมกับก่อน เจ็ด มิถุนายนด้วยนะครับ ก็ประมาณ สิบสี่ ล้านโดสนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยฉีดไว้แล้วประมาณ
อืม
สี่ ล้านโดสนะฮะ ท
ครับ
ี่มากจริงๆก็คือเดือนที่ผ่านมานี่นะครับ แล้วก็วัคซีนหลักก็ยังเป็นวัคซีนแอสตราเซเนกานะครับ ที่ฉีดมากหน่อยนะครับ มีอีกตัวหนึ่งก็คือซิโนแวคนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ตามด้วยซิโนฟาร์มนะฮะ ก็มีอยู่สามตัวที่เราฉีดวัคซีนกันในประเทศไทยนะครับ
ครับ
ค่ะ ตอนนี้มีหลายยี่ห้อเลยนะคะคุณหมอที่คนอยากฉีด หรือว่าบางคนชอบยี่ห้อนู้นยี่ห้อนี้ ทางสาธารณสุขเองอะค่ะ เราขึ้นทะเบียนยี่ห้อไหนไว้บ้างคะ แล้วมีแผนว่าจะฉีดให้กับคนกลุ่มไหนอย่างไรบ้างคะ
ครับ ก็จริงๆขึ้นทะเบียนไว้หลายยี่ห้อนะครับ นอกเหนือจากสามยี่ห้อที่ว่านี้นะครับ ก็ยังมีอย่างพวกจอห์นสันแอนด์จอห์นสันนะครับเรื่องของไฟเซอร์นะครับ
อืม
โมเดอร์นานะครับ ซึ่งพวกนี้ก็ขึ้นทะเบียนไว้แต่ว่ายังอยู่ระหว่างการเตรียมนำเข้ามาครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่บางบริษัทวัคซีนเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะมีวัคซีนจำกัดนะครับ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นอย่างของเราเนี่ยที่สั่งไฟเซอร์ไว้นะครับ หรือโมเดอร์นาเนี่ยก็จะทยอยเข้ามาในช่วงที่ประมาณไตรมาสที่สี่ครับ
ครับผมนะฮะสำหรับคนที่ยังไม่ได้ฉีดนะฮะท่านรองฮะอาจารย์ฮะตอนนี้คนที่ยังไม่ได้ฉีดเนี่ยเขาก็เฝ้ารอเฝ้ารอวัคซีนมาตอนนี้แผนการบริหารจัดการเรื่องวัคซีนตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ
ค่ะ
หลักๆในขณะนี้เนี่ยเนื่องจากเรามีสถานการณ์ระบาดของโควิด สิบเก้า ในพื้นที่กรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลนะครับ รวมทั้งบางจังหวัดด้วยในภูมิภาคอื่น กลุ่มที่มีโอกาสติดเชื้อแล้วก็เสียชีวิตได้มากเนี่ยก็ยังเป็นกลุ่มผู้สูงอายุนะครับ แล้วก็
ครับ
ค่ะ
กลุ่มที่มีโรคเรื้อรัง อย่างวันนี้เนี่ยที่เสียชีวิตไปรายงาน หนึ่งร้อย สี่สิบเอ็ด รายนะครับ เห็นว่าเป็นคนที่เป็นผู้สูงอายุประมาณสักสามในสี่นะครับ ดังนั้นเราก็จะเน้นฉีดในกลุ่มของผู้สูงอายุในระยะนี้นะครับรวมทั้งผู้ที่มีโรคเรื้อรัง
อืม
เจ็ดกลุ่มโรคและก็หญิงตั้งครรภ์นะครับ
ครับ
พื้นที่ระบาดเนี่ยจะได้วัคซีนเยอะหน่อยครับ อย่างเช่นกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลนะครับ
อืม
เพราะว่านอกเหนือจากป้องกันการเสียชีวิตแล้วเนี่ย ก็ยังสามารถที่จะมีประโยชน์ในการลดการแพร่ระบาดนะครับอยู่ได้บ้าง
อืม
แม้ว่าจะเป็นวัตถุประสงค์รองก็ตาม
ครับ
นะครับ
อืม
อืม แล้วหลายท่านก็อยากได้วัคซีนเข็มสองเข็มสามกันนะคะ หลายท่านเป็นห่วงบุคลากรทางการแพทย์เหมือนกันค่ะ ว่าการที่จะ booster หรือว่าการที่จะ booster dose เข็มสามให้กับบุคลากร เอ่อ บุคลากรทางการแพทย์เนี่ยค่ะ เราจะใช้วัคซีนอะไรดีคะ หรือว่าเราจะใช้วัคซีนที่เรามีอยู่หรือต้องรอคะ
เนื่องจากบุคลากรทางการแพทย์เป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงในการรับเชื้อจากการทำงานอยู่เกือบทุกวันนะครับ ถือถือว่ามีความจำเป็นนะครับ ที่ต้องได้วัคซีนกระตุ้นก่อนนะครับ ที่ผ่านมาจะเห็นได้ว่าวัคซีนที่แนะนำให้ฉีดกระตุ้นเนี่ยก็จะเป็นวัคซีนแอสตราเซเนกาซึ่งมีแล้วในประเทศไทยนะครับ แต่คณะผู้เชี่ยวชาญนะครับ
อืม
ด้านวิชาการ แล้วก็คณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติเนี่ยก็ได้แนะนำเพิ่มอีกตัวหนึ่งก็คือวัคซีนไฟเซอร์นะครับทั้งแอสตราเซเนกาและไฟเซอร์เนี่ยเป็นวัคซีนที่ผลิตด้วยคนละวิธีกับวัคซีนที่บุคลากรทางการแพทย์ส่วนใหญ่ฉีดในช่วงแรกก็คือวัคซีนเชื้อตายซิโนแวคนะครับ
ค่ะ
แต่ไฟเซอร์ยังไม่มาครับ ต้องรอถึงประมาณปลายเดือนต่อกับต้นเดือนหน้านะครับ
ครับ
อืม
อย่างไรก็ตามถ้าหากบุคลากรทางการแพทย์มีความเสี่ยงสูงนะครับ เพราะทุกวันนี้ก็ต้องปฏิบัติภารกิจดูแลผู้ป่วยอยู่แล้วนะครับ ประกอบกับช่วงนี้มีสายพันธุ์เดลต้าซึ่งซึ่งเป็นไวรัสกลายพันธุ์นะครับ ที่เพิ่งเจอเมื่อสักสองเดือนกว่ามานี้ในประเทศไทย การที่จะให้ปลอดภัยก็จะต้องมีการฉีดกระตุ้นนะครับ
อืม
ซึ่งตอนนี้ก็เริ่มทยอยฉีดได้แล้วครับ เพราะว่ากรรมการมีความเห็นมาตั้งแต่เมื่อเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ
ครับ
แต่ส่วนใหญ่ก็จะใช้คำว่าสำรวจก่อนครับ เพราะว่าบุคลากรทางการแพทย์เรามีเยอะครับ แต่ด่านหน้าที่มีโอกาสเสี่ยงสูงๆนะครับ เช่นดูแลผู้ป่วยใน ไอ ซียู
อืม
ที่ห้องฉุกเฉินนะครับ ทีมสอบสวนโรค เจ้าหน้าที่ที่ตรวจแลบตรวจหาเชื้อโควิดเนี่ย ก็กลุ่มเหล่านี้นะครับ ก็จะได้รับการฉีดก่อนครับ
ค่ะ
ครับผมนะฮะ
อืม
เอ่อ เรียนถามอาจารย์อย่างนี้ฮะ คือทุกจังหวัดหรือว่าทุกโรงพยาบาลเนี่ยนะฮะ ที่ ที่ประชาชนจะไปฉีดในตอนนี้เนี่ย เขาไปถึงเนี่ย ตามหน่วยงานเองอย่างโรงพยาบาลเขาจะมีความเข้าใจตรงกันไหมฮะว่าเข็มสองเนี่ยมันจะเป็นอะไร เพราะว่าประสบการณ์ส่วนตัวที่ที่แล้วเนี่ยนะฮะ มีคนที่ที่รู้จักเนี่ยไปถึงเนี่ย ไปบอกเขาว่าเอ๊ะเห็นในข่าวบอกว่าต้องเปลี่ยนเปลี่ยนชนิดการสลับชนิดกัน แต่ว่าทางโรงพยาบาลบอกอืมยังไม่มียังไม่มีข้อกำหนดใดๆแจ้งมาอย่างนี้เนี่ยฮะ ตอนนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขมีการประสานไปยังทางจังหวัดทางโรงพยาบาลไหมฮะว่าให้ปฏิบัติตามแนวคณะกรรมการของ คณะกรรมการวิชาการคณะกรรมการของกรมควบคุมโรคเนี่ยนะที่ที่ประชุมกันเนี่ยนะครับ
ครับก็เพื่อเป็นการ สื่อสารให้ตรงกันนะครับ ทางท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับท่านได้มีหนังสือแจ้งไปยังทุกจังหวัดนะฮะ
ครับ
เมื่อวานนี้นะครับโดยอาศัย
ครับ
มติของคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาตินะครับ แล้วก็ ที่ประชุมของศูนย์ปฏิบัติการทางด้านการแพทย์และสาธารณสุขฉุกเฉินนะครับซึ่งเราผ่านกรรมการหลายชุดนะฮะรวมทั้งความเห็นของที่ปรึกษานะครับอาจารย์ผู้ใหญ่ทางการแพทย์เนี่ยนะครับก็ตรงกันนะครับว่าแนะนำให้ฉีดเข็มแรกนะครับเป็นวัคซีนซิโนแวคนะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
และห่างออก สามถึงสี่ สัปดาห์เนี่ยก็ฉีดอีกเข็มหนึ่งเป็นเข็มที่สองด้วยวัคซีนแอสตราเซเนกานะครับแนวทางนี้เนี่ยได้ถูกเผยแพร่ไปอย่างเป็นทางการแล้วตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับดังนั้นเชื่อว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปทุกโรงพยาบาลก็จะปฏิบัติได้เหมือนกันนะครับแต่ก็จะมีอยู่บางกรณีครับยกตัวอย่างเช่น
อื ม อ๋อ ครับผม
ในพื้นที่ระบาดรุนแรงเนี่ยในขณะนี้นะครับเช่นกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลนะครับที่นัดไว้ฉีดแอสตราเซเนกานะครับ ในผู้สูงอายุนะครับก็สามารถดำเนินการต่อได้นะครับแล้วก็นัดตามตามปกตินะครับหรือบางคนที่มีความจำเป็น ฉีดเข็มหนึ่งเป็นซิโนแวคไปแล้วแล้วจะไปต่างประเทศเพราะบางประเทศเขากำหนดไว้ครับว่าต้องฉีดซิโนแวคสองเข็ม
อ
ค่ะ
อันนี้ก็สามารถืฉีดต่อได้ตามแผนเดิมที่เคยนัดไว้นะครับ
ม ครับผม
แต่ถ้าเป็นเริ่มต้นใหม่นะครับในคนทั่วไปก็เริ่มจากซิโนแวค
อืม
แล้วก็ตามด้วยแอสตราเซเนกาซึ่งก็มีข้อดีครับ
ครับ
จะทำให้ภูมิคุ้มกันเนี่ยขึ้นเร็วนะฮะ
ค่ะ
อ๋อ
คือหลังจากฉีดเข็มสักสองอาทิตย์นะครับก็ก็ภูมิขึ้นนะครับแล้วก็สู้กับเชื้อไวรัสกลายพันธุ์เดลต้าได้ดีขึ้นนะครับ
ครับ อืม
อืม
ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นในการที่เราปรับการฉีดเพื่อให้เกิดประโยชน์กับประชาชนมากขึ้นครับ
ค่ะ
ครับตรงนี้เราเรามีผลผลวิจัยออกมาเลยใช่ไหมครับคุณหมอครับว่าการสลับชนิดกันตรงนี้มันทำให้ภูมิขึ้นเร็วป้องกันสายพันธุ์เดลต้าหรือว่าสายพันธุ์อินเดียได้ครับ
อืม
ครับก็มีผลการศึกษานะครับใน หลายหลายการศึกษาที่ทำในประเทศไทยนะครับผมอาจจะยกตัวอย่าง
ครับ
อย่างเช่นการศึกษา คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์นะครับที่มีการดูว่าภูมิคุ้มกันเปรียบเทียบระหว่างคนได้ซิโนแวคสองเข็มกับ ซิโนแวคบวกด้วยแอสตราเซเนกานะครับซึ่งอันหลังเนี่ยก็จะมีภูมิคุ้มกันขึ้นสูงกว่านะครับประมาณสัก หลายเท่านะครับ แปดถึงสิบ เท่าได้นะครับซึ่งก็สอดคล้องกับข้อมูลของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
โอ้
นะครับแล้วก็ทาง สวทชนะครับ ซึ่ง การฉีดแบบนี้นะครับก็มีคนที่ได้รับวัคซีนไปแล้วเนี่ยหลายพันคนนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ช่วงแรกเนี่ยจะรับด้วยเหตุผลว่าไปฉีดซิโนแวคเข็มแรกแล้วเหมือนมีอาการแพ้นะฮะ
ครับ
เช่นบางคนมีผื่นมี หายใจ เร็วมีความดันต่ำอะไรเงี้ยพอถึงกำหนดนัดมาฉีดเข็มสองเนี่ยคุณหมอก็พิจารณาประเมินแล้วก็ฉีดเป็นแอสตราเซเนกาให้เป็นเข็มที่สองนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าพอฉีดแอสตราแล้วติดตามอาการไม่พึงประสงค์ดูก็ปรากฏว่าไม่ได้เจออะไรที่ผิดปกติส่วนอาการน้อยนะเพราะในแง่แง่ของความปลอดภัยก็ถือว่าปลอดภัย
อืม
ส่วนในแง่ของภูมิคุ้มกันก็ถือว่าภูมิคุ้มกันขึ้นสูงนะครับส่วนในแง่ของการป้องกันโรคนะครับเดี๋ยวเราคงต้องติดตามต่อนะครับแต่พันกว่าคนที่
ค่ะ
อืม
ฉีดไปก็ปกตินะฮะไม่ได้มีการติดเชื้ออะไรแต่อย่างใดนะครับ
ค่ะ ตอนนี้เราเจอการระบาดด้วยสายพันธุ์เดลต้า
ครับ
อย่างมากมายใช่ไหมคะ คือตอนนี้เป็นสายพันธุ์เดลต้าเกือบทั้งหมดทั้งประเทศแล้วใช่ไหมคะคุณหมอ
ก็ในทุกจังหวัดนะฮะเจอสายพันธุ์เดลต้าครับแต่สัดส่วนหรือร้อยละของการพบเนี่ยแตกต่างกันไป
อืม ค่ะ
กรุงเทพมหานครก็เปอร์เซ็นต์เยอะหน่อยเพราะว่าจริงๆกรุงเทพไม่เจอที่แรกนะครับของประเทศไทยเมื่อเดือนพฤษภาคมตอนนี้ผ่านมาจะสองเดือนอยู่ละเพราะฉะนั้นเชื้อนี้ก็ค่อยๆมี
ครับ
อาณาจักรใหญ่ขึ้นนะครับในกรุงเทพเองก็สัก
อืม
เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นเดลต้านะครับในบางจังหวัดเปอร์เซ็นต์อาจจะยังน้อยกว่าอยู่แต่เชื่อว่านะครับนักวิทยาศาสตร์นะครับ อาจารย์ที่ศึกษาเรื่องไวรัสวิทยามานะครับหลายท่านก็ให้ความเห็นตรงกันว่าอีกสักเดือนสองเดือนมันคงเป็น ไวรัส หลักในประเทศไทยเช่นเดียวกับที่เกิดขึ้นแล้วในต่างประเทศนะฮะอย่างในอังกฤษในยุโรปรวมทั้งอเมริกาด้วยนะ
ค่ะ แล้วมันมีความ
เพราะความสามารถในการแพร่เชื้อดีกว่านะครับ
ค่ะ มันมีความรุนแรงยังไงมันถึงสามารถมาเป็นตัวหลักได้คะ มันแพร่เร็วกว่า มันรุนแรงกว่า มันติดในเด็กมากกว่า หรือว่ามันมีอะไรที่เราต้องรู้มั้งคะ
ครับ
โดยธรรมชาติไวรัสเองก็พยายามจะอยู่รอดนะครับเพราะนั้นมันก็พยายามจะ
อืม
ปรับตัวให้มีความสามารถในการแพร่เชื้อติดต่อจากคนหนึ่งไปอีกคนหนึ่งได้ง่ายขึ้นนะฮะ ตอนสมัยเมื่อปีที่แล้วตอนเรามีสายพันธุ์อู่ฮั่นใช่ไหมฮะอันนั้นก็ติดแต่ว่าไม่ได้เร็วมากนะครับต่อมามีสายพันธุ์อัลฟาชื่อเดิมคือสายพันธุ์อังกฤษนะครับ ก็ติดเร็วขึ้นนะครับเอ่อสัก หนึ่งจุดห้า ถึง หนึ่งจุดเจ็ด เท่านะฮะ
ครับ
ตอนนี้อันนี้ก็ติดเร็วขึ้นอีกนะครับประมาณสักหนึ่งจุดสี่
อืม
เท่าของ สายพันธุ์อัลฟานะครับอันนี้พูดถึงเดลต้านะครับ
ค่ะ
ครับผม
รวมทั้งเรื่องของการป่วยนะครับก็ทำให้เกิดการป่วย ในเวลาที่เร็วขึ้นนะฮะเมื่อก่อนอาจจะ
อ๋อ
เจ็ดถึงสิบ วันตอนนี้สัก ห้าถึงเจ็ด วันหลังรับเชื้อนะครับมีอาการก็รุนแรงขึ้นนะครับเป็นปอดอักเสบได้ในเปอร์เซ็นต์ที่สูงขึ้นนะครับก็ถือว่าเป็นเชื้อที่มีความสามารถมากขึ้นดังนั้นวัคซีนที่เคยใช้ได้ผลดีกับเชื้อเดิมนะครับเมื่อหลายเดือนก่อนนะครับก็มี การรับมือกับเชื้อใหม่นี้ได้น้อยลงนะเราก็จึงต้องปรับสูตรในการฉีดเพื่อให้สามารถสู้กับไวรัสที่มันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาได้ดีขึ้นครับ
อืมครับผมอาจารย์ถ้าผมย้อนถามนิดนึงนะฮะถามแทนถามแทนคนที่ฉีดไปแล้วนะฮะอาจจะเป็นกลุ่มกลุ่มน้อยในกลุ่มสิบล้านคนเนี่ยที่เขารับซิโนแวคไปสองเข็มทางคณะกรรมการโรคติดต่อมีการพูดคุยคุยกันไหมฮะว่าและไอ้กลุ่มกลุ่มสิบล้านคนในจำนวนที่ฉีดไปแล้วเนี่ย เข็มสามเขาจะได้เมื่อไรอย่างไรในเมื่อการแพร่ระบาดตอนนี้มันเป็นสายพันธุ์เดลต้าแล้วก็แล้วก็ผลวิจัยออกมาแล้วบอกว่าอาจจะเอาไม่อยู่อย่างเงี้ยเข็มสามเขาจะได้เมื่อไหร่นะครับกลุ่มนี้ครับ
ครับต้องขอเรียนให้ทราบก่อนนะครับแม้ว่าเราฉีดวัคซีนซิโนแวคไปแล้วสองเข็มนะครับมันอาจจะไม่ได้
ครับครับ
สู้กับไวรัสสายพันธุ์เดลต้าได้ดีเหมือนกับสายพันธุ์เดิมเนี่ยแต่ยังป้องกันการป่วยรุนแรงแล้วก็เสียชีวิตได้ดีอยู่นะครับ
อืม
พูดง่ายคืออาจจะติดอาจจะติดได้แต่ว่าโอกาสป่วยรุนแรงแล้วก็เสียชีวิตเนี่ยจะน้อยกว่าคนที่ไม่ได้ฉีดวัคซีน
อืมครับ
มากเลยนะฮะ ดังนั้นเวลาเราพิจารณาจะฉีดกระตุ้นเป็นเข็มที่สามเนี่ยเราจะดูหลายปัจจัยนะครับ
ครับ
ที่เราเริ่มจากบุคลากรทางการแพทย์อันนี้ก็ยังเน้นด่านหน้าก่อนด้วยซ้ำนะครับเพราะ
ครับ
ค่ะ
บุคลากรทางการแพทย์ก็มีมีหลายหลายงานหลายด้านนะครับใครที่ดูแลผู้ป่วยเนี่ยได้ก่อนนะฮะเพื่อให้มีภูมิสูงขึ้นอีกเนื่องจากว่าความเสี่ยงสูงกว่าคนอื่นๆนะรับเชื้อก็ติดได้
อืม
แล้วที่เรากลัวไม่ได้กลัวเสียชีวิตหรอกครับกลัวว่าเดี๋ยวถ้าติดเชื้อแล้วก็ไม่มีคนทำงาน
ครับ
ดูแลคน
อืม
อ๋อ
ป่วยคนด้วยนะครับเพราะฉะนั้น
ครับผม
ถัดมาก็น่าจะเป็นกลุ่มบุคลากรในโรงพยาบาลนั่นแหละที่อาจจะไม่ได้ด่านหน้าโดยตรงแต่ก็ยังต้องเจอผู้ป่วยอยู่
อืม อืม
แม้ว่าจะไม่ได้รักษาผู้ป่วยโควิด
ครับ
โดยตรงนะครับส่วนประชาชนเนี่ยเราก็ดูตามอาชีพครับ
อืม ครับ
ถ้ายังเสี่ยงปกติน้อยๆนะฮะนอกเหนือจากวัคซีนเรายังต้องสวมหน้ากากนะครับการสวมหน้ากากก็ยัง
ครับผม
เสริมการ ลดโอกาสติดเชื้อนะครับเพราะว่าถ้าเราความเสี่ยงน้อยแทบไม่เจอผู้ป่วยเลยนะครับนานๆจะเจอคนใกล้ชิดคนรู้จักติดเชื้อบ้างนะครับแต่เชื่อว่าตอนนี้ถ้าเราสวมหน้ากากกันทุกคนเนี่ย
ครับ
ภูมิคุ้มกันที่อยู่ยังป้องกันการป่วยรุนแรงได้ก็ขอให้รออีกสักระยะหนึ่งนะครับ
อืม ครับผมฮะ
ค่ะ
เพราะเราอาจจะมีวัคซีนตัวเข้ามาทำให้การฉีดกระตุ้นเนี่ย
อื
ได้ประโยชน์มากขึ้นอีกก็ได้นะครับนอกเหนือจากตัวแอสตราเซเนกาที่มีณเวลานี้ครับ
ม ครับ ครับผมเพราะฉะนั้นใครที่รับรับซิโนแวคไปแล้วสองเข็มอย่างน้อยเนี่ยนะฮะภูมิที่อยู่ในร่างเนี่ยก็ ป้องกันนะฮะการเสียชีวิตได้ในระดับหนึ่งใช่ไหมฮะ
ค่ะ คุณหมอคะตอนนี้หลาย
ครับ
ๆ ท่านยังลังเลอยู่นะคะว่าจะฉีดดีไหมไม่ฉีดดีไหมเราก็ไม่ได้ออกไปไหนมีแต่ลูกเต้าที่ออกไปทำงาน
ครับ อ๋อ
ผู้สูงอายุบางท่านก็ยังไม่อยากฉีด บางคนก็กลัวผลข้างเคียงภาวะแทรกซ้อน
ครับ อืม
ตรงนี้คุณหมอจะชี้แจงและเชิญชวนอย่างไรคะ
อันนี้ต้องขอเชิญชวนแบบ แบบแรงๆดังๆเลยนะครับ
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าผู้สูงอายุหลายรายนะครับที่ป่วยแล้วก็เสียชีวิตก็คือคนที่อยู่บ้านนะครับเพราะว่า
อืม
เอ่อเชื้อมันมาหาถึงบ้านนะครับ
ครับ
ทั้งลูกที่ออกไปทำงานนอกบ้าน คนรู้จักที่มาเยี่ยมนะครับ มีโอกาสที่จะมาพร้อมกับเชื้อได้ แล้วในคนที่อายุน้อยบางทีก็ไม่มีอาการนะฮะ เพราะฉะนั้นผู้สูงอายุ
อ๋อ
ทุกคนในพื้นที่ระบาดเนี่ยถือว่ามีความเสี่ยงนะครับ ก็ต้อง
อืม
แนะนำเลยนะครับ ว่าช่วงนี้แหละเป็นช่วงที่ทางรัฐบาลนะฮะกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเน้นการเข้าถึงวัคซีนของผู้สูงอายุ โปรแกรมการฉีดตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปทุกหน่วยงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพมหานคร
ครับ
โรงพยาบาลอะไรต่างๆ จะเน้นฉีดผู้สูงอายุเป็น
อื ม
เป็นอันดับแรกนะครับ รวมทั้งในต่างจังหวัดด้วยนะฮะก็เป็นโอกาสดีของผู้สูงอายุที่ยังลังเลอยู่นะครับ ภัยมันก็เข้ามาใกล้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็โอกาสก็
อืม
มากขึ้นจากการที่ทางรัฐบาลให้นโยบายฉีด ผู้สูงอายุก่อนนะครับ ดังนั้นก็ขอให้ ใช้โอกาสนี้นะครับ ในการไปฉีดวัคซีนลูกหลานก็ช่วยดูแลด้วยครับก็คือต้องเหนือป้องกันไม่ให้ผู้สูงอายุติดเชื้อด้วยการสวมหน้ากากล้างมือเว้นระยะนะฮะหลีกเลี่ยงการสัมผัสใกล้ชิดแล้วตอนนี้เป็นโอกาสดีที่จะพา
ครับ
ปู่ย่าตายายผู้สูงอายุที่เราเคารพรักไปรับการฉีดวัคซีนในจุดต่างๆนะครับในกรุงเทพก็มีโรงพยาบาลจำนวนมาก
อืม
แล้วก็จุดฉีดอีก ยี่สิบห้า จุดนะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็สามารถเข้าถึงได้ได้ง่ายขึ้นในช่วงสัปดาห์หน้านี้นะครับ ต้องรีบไปฉีดครับ
ครับผมนะฮะอ่ะวันนี้ครบถ้วนนะครับ อย่างที่คุณหมอเน้นย้ำไปฉีดวัคซีนกัน
ค่ะ เชิญชวนกันนะคะ
นะฮะ ครับผมนะฮะวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะครับนายแพทย์โสภณ เอี่ยมศิริถาวรนะครับท่านรองอธิบดีกรมควบคุมโรคนะครับที่วันนี้มาให้ข้อมูลในด้านวัคซีนนะครับกราบขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะและเป็นกำลังใจให้คุณหมอและเจ้าหน้าที่ด่านหน้าทุกๆท่านด้วยนะคะตอนนี้ทำงานหนักกันแย่เลยเนาะ
ครับ ครับ